ผู้ฝึกซ้อมคุณครูสุภนิดาแต่งงาม คุณครูวิราสินีมาสิริ คุณครู นิรชาทองพันธ์ ผู้แสดงอ่านรายงานไปเป็นร้อยมาเท่านี้เอง ถอยหลังมานิดก็จะดีนะครับถอยหลังมานิดนึง กันพลาดไว้ก่อน ครับชุดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะมาในเพลง ยังไม่บอก มาในเพลง ปีจนปนนะครับพร้อมแล้วพบและชมจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปีจนปน พร้อมแล้วพบและชมครับ ไม่ใช่เพลงสองครับ ใช่ก็ เอาลูกเต้นเลยลูกเต้น
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่า
ครับรีบจับจองพวงมาลัยนะครับมาให้กำลังใจบุตรหลานของท่านนะครับในช่วงนี้เพื่อเป็นการ ส่งเสริมนะครับพัฒนาทางด้านการศึกษาของโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นนะครับ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเรียนเชิญนะครับ
เสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปทั้งหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโม เมื่อเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ยังอยู่ลำบากเปล่าอย่ามาแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปทั้งหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโม
ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครที่ไหนฉันมาคนเดียวฉันมาเอาใหม่ แค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป
มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบางทีนั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดลองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
อันนี้เต้นดีนะ ไม่มา
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป
เอาขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงหน่อยยืนยิ้มก่อนนะครับ มอบรางวัลพวงมาลัยให้กับบุตรหลานนะครับค่อยๆโค้งเข้าไปนะครับ คุณครูช่วยหน่อยคุณครูช่วยหน่อย
อุ้มนะโมอุ้มนะโมให้ตัวหนึ่ง
ดูลูกดูลูกนะ ช้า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 ครับ มัธยมหญิงไปไหนหมดที่ยังไม่ได้แสดงนะครับมาช่วยเก็บพวงมาลัยให้ด้วย เดี๋ยวเทน ให้เสร็จก่อน ใครจะถ่ายภาพก็ให้บุตรหลานยืนรอตรงนั้นก่อนแล้วก็ถ่ายพยายามอย่าให้ลูกหลานก้มลงไปมากนะครับเวทีสูง ครูสิทำอะไรไม่ทำขึ้นมาบนเวทีเก็บพวงมาลัย มัธยมไปไหนมัธยม
เอวว่าเอวไงเอวอย่างเดียว
พร้อมแล้วใครจะถ่ายภาพเชิญนะครับถ่ายภาพบุตรหลานของท่านนะครับพวงมาลัย20 บาทนะครับ สนับสนุนการพัฒนาทางด้านการศึกษาของโรงเรียนวัดวังน้ำเย็น นะครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านนะครับ
น้ำเบอร์มา ไม่มา
อ้าวรับพวงมาลัยคุณครูรับแทนให้ พร้อมพวงมาลัยผู้แสดงถอยหลังครับถอยหลัง ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำลิดสำลีอ่อนนะครับมอบ ของที่ระลึกให้กับผู้แสดงในชุดนี้ก่อนเลยครับขอเรียนเชิญครับ เสร็จแล้วหนูคอยช่วยเก็บพวงมาลัยต่อ เดี๋ยวพาน้องเด็กๆลงด้านโน้น รับของรางวัลลูกใครได้รับพวงมาลัยเสร็จแล้วเอาเดินออกไปเลยลูกจงไปจงไปครูจงมาครู ช่วยกันช่วยกัน ปลดพวงมาลัยออกและส่งให้คณะกรรมการด้านล่างรับไป ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ นักเรียนชั้นมัธยมหญิงไปไหนหมดไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แล้วมันมีซะเยอะด้วย ครูด้วยมันก็ได้เอารับข้างล่างรับเด็กลงด้วยครับขอบคุณ